โดยทางกองทัพยืนยันนะคะว่าการควบคุมตัวปราสาทตาควายนะคะดำเนินการได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่กรมศิลปากรก็มั่นใจนะคะว่าจะสามารถบูรณะโบราณสถานที่อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยได้กองทัพเรือโดยย้ำค่ะว่าไม่ได้มีการปิดอ่าวไทย จากกองทัพภาคที่สองนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบว่าปัจจุบันสามารถที่จะผลักดันทหารกัมพูชาออกจากบริเวณพื้นที่ตัวปราสาทตาควายและเข้าควบคุมพื้นที่ได้แล้วขณะที่ที่หมายสำคัญโดยรอบโดยเฉพาะเนินสามห้าศูนย์และพื้นที่สูงข่มในบริเวณใกล้เคียงยังคงอยู่ระหว่างของการปฏิบัติการเข้าควบคุมพื้นที่ตามแผนดำเนินการกลยุทธ์อย่าง กลยุทธ์นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะในส่วนของฝ่ายกัมพูชาก็ได้มีการตอบโต้ด้วยการใช้อาวุธทุกชนิดระดมโจมตีพื้นที่ดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องเพื่อมุ่งทำลายกำลังฝ่ายไทยแล้วก็พยายามที่จะช่วงชิงพื้นที่คืนทำให้สถานการณ์ยังไม่อาจที่จะวางใจได้และยังคงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงในการปฏิบัติการทั้งนี้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นะคะผู้บัญชาการทหารบกได้ติดตามการปฏิบัติสำคัญในครั้งนี้อย่างใกล้ชิดพร้อมกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติการด้วยความรอบคอบเพื่อป้องกันและก็ลดการบาดเจ็บและความสูญเสียของกำลังพลให้ได้อย่างดีที่สุด
กำลังขึ้นธงนะครับที่ปราสาทตาควายครับ ครับ
เป็นภาพที่ทหารเรานะคะเข้าไปยึดในส่วนของตัวปราสาทออกมาได้ส่วนทางด้านนางมารตีณติลาอันดาโมรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็เปิดเผยค่ะว่ากระทรวงการต่างประเทศได้ออกแถลงการชี้แจงต่อประชาคมระหว่างประเทศถึงกรณีที่ฝ่ายกัมพูชาออกมากล่าวหาว่าไทยใช้ปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่โบราณสถานตามแนวชายแดนโดยฝ่ายไทยยืนยันว่ามีหลักฐานชัดเจนว่ากองทัพกัมพูชาเป็นฝ่ายใช้โบราณสถานและปราสาทต่างๆเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารก่อนซึ่งไทยเองจำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองตามหลักสากล ทั้งนี้ทางกระทรวงก็เน้นย้ำว่าการกระทำของกัมพูชาเข้าข่ายละเมิดอนุสัญญากรุงเฮกปี หนึ่งเก้ ห้าสี่ ว่าด้วยการคุ้มครองทรัพย์สินทางวัฒนธรรมในกรณีเกิดความขัดแย้งทางอาวุธรวมถึงอนุสัญญามรดกโลกปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง องค์การยูเนสโกค่ะได้ออกแถลงการเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศร่วมมือกันในการคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมตามแนวชายแดนแต่ปรากฏว่าฝ่ายกัมพูชานะคะก็ยังคงบิดเบือนข้อมูลและแสดงพฤติกรรมที่ไม่จริงใจต่อกระบวนการเจรจาฝ่ายไทยเองจึงต้องขอเรียกร้องให้กัมพูชายุติการใช้โบราณสถานเพื่อวัตถุประสงค์ทางทหารโดยทันทีพร้อมทั้งยุติการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อประชาคมโลก
ส่วนทางด้านพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือท่านยืนยันนะคะว่ากองทัพเรือไม่มีการปิดกั้นน่านน้ำไทยและไม่มีเจตนาเรื่องนี้การดำเนินการของไทยเป็นไปเพื่อสกัดกั้นการส่งกำลังบำรุงและยุทธปัจจัยไปสู่กัมพูชาเท่านั้นเนื่องจากที่ผ่านมามีหลายบริษัทเดินเรือของไทยที่ใช้เรือไทยลำเลียงน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปในพื้นที่กัมพูชาและกองทัพเรือพยายามพูดคุยกับบริษัทเหล่านั้นเพื่อขอความร่วมมือ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้จะมีการพิจารณาในการประชุมสมช.อีกครั้งกองทัพเรือยืนยันว่าจะใช้มาตรการเคอร์ฟิวให้สั้นที่สุดเพื่อลดความเดือดร้อนและเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ซึ่งปัจจุบันนะคะยังพบกลุ่มคนที่ไม่หวังดีเข้ามาในพื้นที่จังหวัดตราดส่วนประชาชนที่จำเป็นต้องเดินทางในช่วงเวลาเคอร์ฟิวก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ประสานจุดตรวจต่างๆได้ค่ะ นาวาเอกนราคุณโทถมผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือได้กล่าวว่าการประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยสูงเป็นการจำกัดการลำเลียงน้ำมันและยุทธภัณฑ์เฉพาะเรือสัญชาติไทยเพื่อความปลอดภัยไม่ใช่การปิดอ่าวไทยและไม่กระทบต่อเรือต่างชาติหรือประเทศที่สามพร้อมขอความร่วมมือสื่อมวลชนนะคะให้หลีกเลี่ยงการใช้คำว่าปิดอ่าวไทยค่ะ
มาดูเรื่องของพลังงานนะคะในส่วนของทางบกกันบ้างนายวีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟูค่ะรองปลัดกระทรวงพลังงานในฐานะโฆษกกระทรวงพลังงานได้กล่าวค่ะว่ากรณีที่มีกระแสข่าวนำเสนอเกี่ยวกับการส่งออกน้ำมันผ่านทางด่านช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีไปยังสปป.ลาวว่าอาจจะมีการลักลอบส่งต่อน้ำมันให้กับกัมพูชาหรือไม่นั้นกรมธุรกิจพลังงานได้เร่งดำเนินการตรวจสอบถึงข้อเท็จจริงอย่างละเอียดทั้งข้อมูลปริมาณการส่งออกในอดีตมาเทียบกับปัจจุบันเส้นทางในการส่งออกรวมไปถึงได้กำชับให้ผู้ค้าน้ำมันทุกรายในการปฏิบัติตามมาตรการห้ามส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงในทุกด่านตลอดแนวชายแดนไทยสปป.ลาวที่อาจจะส่งต่อไปยังกัมพูชาได้ ส่วนที่ปรากฏภาพรถน้ำมันที่ตกค้างตามแนวชายแดนที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลมาจากมาตรการคุมเข้มในการส่งออกน้ำมันซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างของการบริหารจัดการและประสานกับผู้ค้าน้ำมันเพื่อตรวจสอบเส้นทางการขนส่งและน้ำมันจะต้องถูกส่งไปยังจุดหมายปลายทางที่กำหนดในสปป.ลาวเท่านั้นนอกจากนี้ค่ะกรมธุรกิจพลังงานได้ติดตามตรวจสอบให้มีการส่งออกน้ำมันทางเรืออย่างเข้มงวดเพื่อเป็นการจำกัดการส่งออกน้ำมันให้ครอบคลุมทุกช่องทาง